สวัสดีครับเชฟต้า Everest Trader ขอนำเพื่อนๆเข้าสู่รายการติดดาบด้วยกราฟเปล่าประจำวันศุกร์ที่ 22 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 เริ่มต้นด้วยการเปิดกราฟค่าเงินเยนรายวันและทำตามคอนเซปต์ 1. ลาก trend line ได้แนวโน้ม 2. หาต้านรับปรับ Fibo 3. หา Fibo X เช็คเป้ายืด เราก็เปิดกราฟค่าเงินเยนรายวันขึ้นมานะครับ เริ่มจากการลาก trend line ก่อน กราฟมีการปรับตัวลงมา แล้วก็มาพักอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ลาก trend line จากจุดสูงสุด 2 จุดเป็นเส้น trend line กดนะครับ กราฟปรับตัวลงมาลาก trend line กดก่อน จุด 2 จุดจุดนี้สัมผัสจุดนี้ trend line จุด 2 จุดจุดบนตรงนี้สัมผัสจุดที่ใกล้ที่สุด แล้วก็ลากยาว ลากยาวลงมาเลยครับ ได้ trend line กดแล้วเราก็ก๊อปเส้นนี้แหละ โคลนมัน เอาไปวางจุด low ที่ใกล้ที่สุด low ที่ใกล้ที่สุดก็คือ low นี้ตรงนี้ แล้วก็เอามาวาง ตรงนี้ เราก็จะได้การเคลื่อนไหวของได้ช่องการเคลื่อนไหวของกราฟค่าเงินเยนนะครับมันมีแนวโน้มปรับตัวลงแต่ตอนนี้ break trend line ขึ้นไปแล้ว break trend line ขึ้นไปเราก็ไปดูว่ามัน break trend line ขึ้นไป เราก็จะต้องตี เส้น trend line เพิ่ม ซูมเข้าไปดู 4 ชั่วโมง กราฟมันยก low เห็นไหมครับยก low ยก low ยก low ก็ตีเส้น trend line เพิ่ม จากจุดต่ำสุด 2 จุดสัมผัสกันจุดนี้สัมผัสจุดนี้ ต่ำสุดนี้ไป สัมผัสจุดนี้ แล้วลากยาว แล้วปล่อยเส้น trend line เส้นหนุนนะครับแล้วก็โคลนก๊อปเส้นหนุน เอาไปวางที่ไหนที่ high ที่ใกล้ที่สุด กลายเป็นเส้นกด ตรงนี้ เราก็จะได้ ช่องการเคลื่อนที่ของกราฟค่าเงินเยน อีกช่องหนึ่งขึ้นมาว่ามันอาจจะเคลื่อนที่ขึ้นไปทางนี้ได้ ต่อไปหาต้านรับปรับ Fibo เราก็ไปหาสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน 2 จุด High และ Low เพื่อหาแนวต้านแนวรับสำคัญ Fibonacci Retracement นะครับ เปลี่ยนไปเป็น กราฟรายวัน เราก็ดูว่ากราฟมีการปรับตัวลงมาจากตรงนี้ปรับตัวลงมาจนหยุดอยู่ตรงนี้ อันนี้มันจะไกลไปเอานี้ก็ได้ครับ เป็นเกิดเป็น pin bar ใช่ไหมครับเดี๋ยวซูมเข้าไปดู อันนี้เป็น pin bar ปรับตัวลงมาเจอ bullish harami bullish harami อันนี้แดงอุ้มเขียว bullish harami ปรับตัวขึ้นโอเคได้ 2 จุด ก็ทำการลาก Fibo retracement จากซ้ายไปขวาจาก high ลงมา low แล้วก็ปล่อยเราก็จะได้แนวต้านแนวรับสำคัญขึ้นมาทำการ mark แนวต้านแนวรับสำคัญ ที่ low 0% 61.8% โอเค แล้วก็ high มัน 23.72 แล้วก็จุด 161.8% แนวต้าน 2493 โอเค 0.2493 เราก็จะได้แนวต้านแนวรับสำคัญที่มี 0% ก็คือ low แนวต้านสำคัญ 22.98 แล้วก็ 100% ก็คือ high 23.72 แล้วก็ 161.8% นะครับ ต่อไปเราก็จะหา Fibo X เช็คเป้ายืดว่าการขึ้นตรงนี้เนี่ยมันไปได้ถึงไหน ก็ซูมเข้าไปดู 4 ชั่วโมง หาจุดกลับตัวของกราฟ 3 จุด ตรงนี้ไปตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ขึ้นหาจุดกลับตัวของกราฟ ตรงนี้เกิดเป็นอันนี้ bullish reversal นี่ครับแท่งเทียนนี้ bullish reversal ปรับตัวขึ้นมาปุ๊บเจอ pin bar pin bar ทุบลงมาเจอแล้วก็เจอ pin bar แท่งนี้อีกปรับตัวขึ้นได้ 3 จุด จากเรียก Fibo extension ขึ้นมา จาก low ไป high แล้วก็ไป retracement วัดขึ้น วัดขึ้น เป้าขึ้น ก็จะวัดจาก low high re แต่ถ้าวัดลงก็จะต้องวัดจาก high low re นะครับ สลับกัน เราก็จะได้ พี่เป้าขึ้น Fibo Extension ตามนี้ตอน 100% ก็คือ 22.19 161.8% ก็คือ 22.41 ซึ่งตอนนี้กราฟมาที่ 22.32 มันกำลังทำการ น่าจะขึ้นไปที่ 22.41 นะครับ ตอนนี้เป็น 100% แล้ว ผ่าน 100% แล้ว แต่ระวังอาจจะมี trend line เส้นนี้ครับ ตอนนี้แนวโน้มก็น่าจะขึ้นครับ เราไปดูแท่งเทียน ปิดเขียวด้วย ปิดเขียว ตรงนี้เป็นเขียวคืนแดง เขียวคืนแดงเห็นไหมครับ อันนี้แดง อันนี้เขียว แล้วก็ confirm อีกเขียวอีกแท่งหนึ่งนี่ก็ขึ้นนะครับ ค่าเงินเยนก็น่าจะขึ้น แต่ว่าระวังเส้น trend line เส้นนี้ครับ